นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดั่งใจวันนี้เป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันศุกร์แรม 14 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรงวันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆเสียบโชควันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงินทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลข6เลข7และเลข5 Mindset วันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่า <coughs> ถ้าเรามีความเมตตากรุณา จิตใจย่อมไม่มีความโหดเหี้ยม ถ้าเรามีมุทิตายินดี เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีจิตใจย่อมไม่มีความอิจฉาริษยา ถ้าเรารู้จักอุเบกขาวางเฉย จิตใจย่อมไม่มีความเศร้าหมอง โดยเรานั้นรู้จักการปล่อยวาง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ